สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ละครสายรักสายเลือดของค่ายชลลัมพีโปรดักชั่นลุยถ่ายทำกันมาสักพัก แฟนๆ ได้เห็นทั้งเบื้องหลังและความน่ารักของเคมีพระนางอเล็กจีน่าผ่านทางอินสตาแกรมของผู้จัดแม่หนูสงสุดากันอยู่บ่อยๆ วันนี้สีสันบันเทิงขอเปิดภาพ fitting แบบเป็นทางการ มาให้ชื่นใจกันบ้างค่ะ แฟนละครเตรียมเซอร์ไพรส์เมื่อพระเอกตี๋หัวใจสีชมพูอเล็กธีรเดชติดหนวดเปลี่ยนลุคใหม่เป็นเจ้าพ่อมาเฟียสุดเข้ม ประกบคู่ครั้งแรกกับนางเอก new gen คนสวยจีน่ายีนา ในลุคสาวสู้ชีวิต ละคร drama สืบสวนสอบสวนสุดเข้มข้นสายรักสายเลือด ของผู้จัดพี่ต้นณัฐนนท์ค่ายชลลัมพีอเล็กรับบทเมคินทายาทตระกูลใหญ่เจ้าของธุรกิจสีเทา มีเบื้องลึกเบื้องหลังให้เล่นเพียบ สาวจีน่าเป็นมนมีนา สาวกำพร้ารับจ้างทำงานทุกอย่าง และมีเหตุผลที่ต้องมาเจอกับเมคิน และร่วมกันตามหาพินัยกรรมที่หายไปของคุณปู่ ยังมีพี่เต๋าสโรชา พี่อ่ำอัมรินทร์ อู๋สมิทเบชนิดาภา และนักแสดงรุ่นใหญ่มาร่วมแจมอีกเพียบ เห็นหน้าก็การันตีฝีมือการแสดงระดับเทพทั้งนั้น ละครดีนักแสดงปังขนาดนี้เปิดกล้องถ่ายทำกันแล้ว แฟนละครเตรียมรับความสนุกกันได้เลยค่ะ
ตัวมนมีนาเขาจะมาเป็นแสงสว่างดูจากชุดก็รู้ละเนี่ย
คือคนเนี้ยเขาจะเป็นคน bad bad อะไรอย่างเงี้ยเป็นคน
dark dark
dark dark แต่ว่ามนมีนาจะเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นความสดใสพระเอกหน่อยไม่เคยเห็นพี่อเล็กลุคนี้เลย
มืดมืดหน่อย ใช่ใช่
คือจะเห็นเป็นแบบหนุ่มตี๋น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ลุคนี้คือแบบเปลี่ยนไปเลย ซึ่งคุณผู้ชมก็ต้องว้าวนะ เพราะว่าลุคนี้น่าจะไม่มีใครได้เห็น
ด้วย character ของเมคินด้วยอ่ะมันต้องมีความน่าเกรงขามซึ่งถ้าหน้าอเล็กแบบไม่มีหนวดมันเจียมเจียมไปหน่อย
ก็ดีใจค่ะได้ร่วมงานกับค่ายนี้ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
อ๋อครั้งแรกเหรอฮะ
ใช่ค่ะครั้งแรกช่วยเอ็นดูหนูด้วย
คืออย่าง